มาถึงดิออนคูพักอกแต่งเข้าขวาแป 1-0 เลยครับโอ้โห
มาช่องนี้สุภชัย สุภชัยสุภชัยยิงยัดเลยโอ้แล้วก็
โอ้โห
2-0 ไปเลยที่ พัชรพลเปิดจัดเข้าไปลูกนี้มงเช็ดอาแล้วครับไล่มาหนึ่งทาบินัสจะไปต่อทาบินัสยกมาลูกนี้ได้โขกเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห
หมุนหนีมาแล้วอ้าวได้อีกแล้วสุภชัยซ้ายซัดเลยครับเรียบร้อยครับปิมเคสปิมหักมาลูกนี้สุภชัยจับแล้วให้บิโซลี่ยิงเรียบร้อยครับเป็นโอกาสจังหวะนี้ไม่ล้ำธีรทรต้องยิงเองแล้วแหละธีรทรซัดเองเรียบร้อยครับเป็น 6-1 เลยหนีศักดิ์สิทธิ์สุภชัยไปเองแล้วผู้ตัดสินเป่าจุดโทษเอาแล้วครับไม่ได้
โอ้โห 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 โอ้โห
วิ่งมาเท้าขวาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
ยิงแบบนี้ใครจะไปเซฟครับนิ้วพงได้ไหมโอ้เอาแล้วได้ครับโอ้โหเป็น
โอ้โห
2-7ครับสุภชัยสุภชัยเอาอีกลูกไหมสุภชัยสุภชัยได้จิกลูกนี้ติดบล็อกอีกธนกฤษ ก็จิกอีกทีหนึ่งแล้วบอลชนเสาเข้าเอาจนได้ครับ8-2ครับธน